สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนมาถึงหน่วยที่เก้ากันแล้วค่ะ นั่นคือหน่วยบ้านของเรา เรื่องแรกที่เราจะเรียนนั้นคือเรื่องแบบของบ้านและวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเด็กๆลองไปฟังนิทานที่คุณครูเตรียมมาก่อนนะคะ นั่นคือเรื่องลูกหมูสามตัวนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องลูกหมูสามตัว แม่หมูตัวหนึ่งมีลูกหมูสามตัว เธอเลี้ยงดูลูกๆอย่างดี จนลูกหมูทั้งสามเติบโต วันหนึ่งแม่หมูบอกลูกๆว่า ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตนเองแล้ว ลูกหมูสามตัวจึงพากันออกเดินทางไปสร้างบ้านของตน ลูกหมูตัวที่หนึ่งเลือกใช้ฟางในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้ง่ายที่สุด ลูกหมูตัวที่สองเลือกใช้ไม้ในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะสร้างได้สวยที่สุด ส่วนลูกหมูตัวที่สามเลือกใช้อิฐในการสร้างบ้าน เพราะคิดว่าจะได้บ้านที่แข็งแรงที่สุด ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านฟางเสร็จก่อนใคร โดยใช้เวลาไม่นานนัก ในเวลาต่อมา ลูกหมูตัวที่สองก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกัน ขณะที่ลูกหมูตัวที่สามยังคงก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนอย่างขยันขันแข็งและอดทน ในที่สุดบ้านอิฐก็สร้างเสร็จ แม้ว่าจะช้าที่สุดก็ตาม วันหนึ่งมีหมาป่าเกเรเดินผ่านมาที่หน้าบ้านของลูกหมูสามตัว มันหยุดอยู่ที่หน้าบ้านฟาง สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา บ้านฟางก็ปลิวกระจายไปหมดเลย ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่ในบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านไม้ จากนั้นมันก็สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา บ้านไม้ก็ปลิวกระจายไปเช่นกัน ลูกหมูทั้งสองตัวจึงต้องรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่ในบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สาม หมาป่าเกเรเดินตามไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านอิฐ จากนั้นมันก็สูดลมหายใจเข้า แล้วก็เป่าออกมา แต่บ้านอิฐก็ช่างแข็งแรงเสียจริง หมาป่าเป่าอีกหลายครั้ง บ้านอิฐก็ยังไม่พัง หมาป่าจึงตัดสินใจปีนลงทางปล่องควัน หวังว่าจะได้กินลูกหมูทั้งสามตัว ลูกหมูทั้งสามตัวช่วยกันต้มน้ำหม้อใหญ่เตรียมเอาไว้ เมื่อหมาป่าลงมาจากปล่องควัน ก็จะตกลงไปในหม้อน้ำที่กำลังเดือด หมาป่าร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วรีบกระโดดหนีไป ไม่กล้ากลับมาอีกเลย ลูกหมูทั้งสามตัว จึงอาศัยอยู่ในบ้านอิฐอย่างมีความสุข
บ้านของลูกหมูสามตัวมีทั้งบ้านฟาง บ้านไม้ แล้วก็บ้านอิฐค่ะ แต่บ้านอิฐนั้นเป็นบ้านที่แข็งแรงที่สุดเลย เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูนะคะ บ้านแต่ละแบบมีแบบไหนกันบ้าง และสร้างด้วยวัสดุอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ
แบบของบ้านนะคะ ก็จะมีบ้านชั้นเดี่ยวหรือบ้านชั้นเดี่ยวสองชั้นนะคะ เด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นบ้านแฝดค่ะ ที่มีบ้านลักษณะเหมือนกันติดกันนะคะ สองหลังติดกันเขาเรียกว่าบ้านแฝดค่ะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นบ้านที่มีหลายๆชั้นต่อกันหรือเรียงกันเป็นเหมือนหมู่บ้านนะคะ เขาเรียกว่าบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้นะคะ ไม้ทั้งหลังเลยค่ะ เขาเรียกว่าบ้านไม้ค่ะเด็กๆ และแบบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นตึกหลายๆชั้นมีลิฟต์ เป็นห้องหลายๆห้องรวมกัน เขาเรียกว่าอาคารชุดหรือคอนโดนะคะเด็กๆ
ต่อไปเราไปรู้จักประเภทและวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านกันเลยค่ะ ประเภทของบ้านนะคะ จะแบ่งตามวัสดุที่ใช้ในการสร้างดังนี้ค่ะ หนึ่ง บ้านไม้ เป็นการนำไม้จากต้นไม้ชนิดต่างๆ มาเป็นส่วนประกอบในการสร้างค่ะ สอง บ้านปูน เป็นการนำปูน ดิน ทราย มาผสมกันในการสร้างค่ะ บ้านปูนนะคะ จะปรับสภาพอากาศร้อนเย็นได้ดีเลยค่ะ สาม บ้านอิฐ เป็นการนำอิฐสีแดงก้อนเล็กๆ มาวางเรียงต่อกันในการสร้างค่ะ ต่อไปนะคะ สี่ บ้านไม้ไผ่ค่ะ เป็นการนำไม้ไผ่สดๆนะคะ มาตากแดดให้แห้ง และจึงจะสามารถนำมาสร้างได้ค่ะ สำหรับบ้านไม้ไผ่นะคะ จะมีความปลอดโปร่ง แล้วก็ช่วยทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีด้วยค่ะ ห้า บ้านดิน เป็นการนำดินเหนียวมาผสมกับแกลบ เศษหญ้าหรือฟางนะคะ ผสมกันแล้วค่อยๆปั้นให้เป็นก้อนค่ะ นำไปตากแดดให้แห้งสนิทเลยนะคะ จึงจะสามารถนำมาใช้งานได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ หก บ้านฟาง บ้านฟางนะคะก็จะเป็นการนำฟางมาอัดเป็นก้อนค่ะ ให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วจึงจะสามารถนำไปเรียงต่อกันเพื่อสร้างบ้านค่ะ เด็กๆคะ ถึงแม้ว่าบ้านนะคะจะทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ แต่ก็จะต้องมีความแข็งแรง ทนทาน เพื่อที่จะสามารถป้องกันอันตรายต่างๆจากภายนอกได้ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้สระแอะกันค่ะ ภาพแรกนั้นคือภาพแพะค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยค่ะ พอ แอะ แพะ อ่านอีกครั้งนะคะ พอ แอะ แพะ ภาพต่อไปค่ะ เจ้าแกะนั่นเองค่ะ กอ แอะ แกะ อ่านอีกครั้งค่ะ กอ แอะ แกะภาพต่อไปค่ะ เด็กคนนี้เดินย่ำน้ำแฉะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยค่ะ ฉอ แอะ แฉะ อ่านอีกครั้งนะคะ ฉอ แอะ แฉะ เด็กกำลังแทะข้าวโพดเลยค่ะ คำนี้คือคำว่าแทะค่ะ ทอ แอะ แทะ อ่านอีกครั้งนะคะ ทอ แอะ แทะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กกำลังใช้ไม้ แคะต้นไม้เลยค่ะ คำนี้คือคำว่าแคะค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คอ แอะ แคะ อ่านอีกครั้งนะคะ คอ แอะ แคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูแอมหาสระแอะหน่อยนะคะ ถ้าเจอแล้วระบายสีได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ครูแอมเจอคำแรกแล้วค่ะ พอแอะแพะ ต่อมาครูแอมเจอคำที่สองแล้วค่ะ กอแอะแกะ ต่อมาคือคอแอะแคะค่ะ ทอแอะแทะ และคำสุดท้าย ฉอแอะแฉะ ครูแอมระบายสีครบทั้งห้าคำแล้วค่ะ เด็กๆเจอไหมเอ่ย เจอแล้วระบายสีเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มีเด็กยืนอยู่รอบบ้านเลยค่ะ ทั้งหน้าบ้าน ข้างบ้าน หลังบ้าน แล้วก็ข้างบ้านอีกข้างหนึ่งค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นภาพของหน้าบ้าน มีประตูบ้าน ตามที่คุณครูวงไว้นะคะ เด็กๆดูสิคะ ว่าเด็กคนไหนที่จะมองเห็นหน้าบ้านนะ เด็กในข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูคะ เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีชมพูยังไงล่ะคะ ยืนอยู่หน้าบ้านเห็นประตูบ้านคนเดียวเลย ต่อไปมาดูภาพที่สองค่ะ เด็กคนไหนนะที่ยืนมองเห็นข้างบ้านที่มีหน้าต่างและปล่องไฟค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าเป็นเด็กคนไหนกันเอ่ย อ่า เด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีชมพูแล้วก็ผูกจุกนั่นเองค่ะ ต่อมาภาพที่สามค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนของหลังบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่มีประตู แต่เด็กคนนี้เห็นทั้งปล่องไฟแล้วก็หน้าต่างบนบ้านด้วยนะคะ อ่า เด็กๆตอบถูกไหมคะ นั่นคือเด็กใส่ชุดสีม่วงนั่นเอง ต่อไปภาพที่สี่ค่ะ ข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งจะไม่เห็นปล่องไฟ เด็กคนไหนนะที่ยืนอยู่ข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่ง เด็กที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ วันนี้วันอังคารให้เด็กๆทำใบงานตามแถบสีชมพูนะคะ